วันนี้ปลัดไผ่จะมาสอนวิธีปรับแขนทุกข์ให้ขนาดพอดีกับไซส์เสื้อนะคะ โดยวิธีการตัดขั้นแรกเราก็นำปลอกแขนทุกข์ที่มีสำเร็จรูปนะคะ มาวัดขนาดให้พอดีกับไซส์เสื้อ จากนั้นก็ตัดชับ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 เลย จากนั้นตัดส่วนที่เราวัดไว้และไม่ต้องการออกไปนะคะ อย่าลืมเผื่อขนาดสำหรับเย็บด้วยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะก็ทำการเย็บค่ะ โดยเย็บจากด้านในนะคะ เพื่อจะได้ไม่เห็นรอยด้ายค่ะ เริ่มเย็บกันเลย วิธีการเย็บจะใช้วิธีเนาแบบธรรมดาค่ะ
นี่เป็นการรื้อฟื้นวิชาความรู้สมัยเรียนกพอป.4 เลยค่ะ
ปลัดไผ่เย็บเสร็จแล้วค่ะ มาดูกันว่าฝีมือเป็นยังไงบ้าง จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกกลับตะเข็บค่ะ
จากนั้นนะคะนำปลอกแขนทุกข์ที่ปรับขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวมลงไปที่เสื้อปกติขาวทางฝั่งซ้ายนะคะ ดันขึ้นไปให้สุดไหล่เลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆใช้วิธีนะคะ จะใช้วิธีนำมือสอดเข้าไปในแขนเสื้อนะคะ แล้วก็นำมืออีกข้างหนึ่งนะคะ เข้าไปติดเข็มกลัดจากทางด้านใน หรือเพื่อนๆสามารถใช้วิธีที่ปลัดไผ่เคยทำให้ดูใน EP ก่อนนะคะ ซึ่งทั้งสองวิธีใช้เข็มกลัดเพียงตัวเดียวเท่านั้น และสวยงามเรียบร้อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ปลัดไผ่จะให้ดูรอยเข็มกลัดนะคะ ถ้าเข็มกลัดตัวเล็กนี่แทบจะไม่เห็นรอยเลยทีเดียว แต่ปลัดไผ่มีเข็มกลัดตัวใหญ่ก็จะเห็นรอยเข็มกลัดนิดนึงนะคะ แต่จะอยู่ทางด้านในของแขนเสื้อค่ะ เมื่อเราสวมนะคะ จะไม่เห็นรอยใดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดหัวใจกดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปลัดไผ่ด้วยนะคะ และถ้ามีเคล็ดลับดีๆอะไร เดี๋ยวปลัดไผ่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆค่ะ